ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับในเช้าของวันต่อมาเมื่อพวกเขาทั้งสองเห็นว่าข้างล่างน่าจะปลอดภัยแล้วจึงพากันลงจากห้างพวกเขายังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนยังดีที่ว่าพวกเขาทั้งสองยังคงมีสติไม่งั้นคงโดนผีกองกอยลากไปกินแน่ หลังจากที่พวกเขาทั้งสองกินข้าวเช้าและเตรียมตัวกันเสร็จพรานชิดก็ได้ทำพิธีเปิดป่าเพื่อให้เห็นทางออกจากป่าแห่งนี้แล้วพวกเขาก็รีบออกเดินทางโดยทันทีหวังที่จะหาทางออกจากป่านี้โดยเร็วหืนอยู่ที่นี่กันต่อคงได้นอนเป็นผีเฝ้าป่าแน่ๆและเมื่อพวกเขาทั้งสองได้เดินกันมาสักพักใหญ่ๆก็รู้สึกว่า ทางที่เดินอยู่นั้นมันคล้ายกับทางที่พวกเขาเพิ่งเดินผ่านมาไอ้สนุนข้าว่าเหมือนเราจะเดินวนอยู่ที่เดิมกันหรือเปล่าวะข้าก็ว่าเหมือนกับเองนั่นแหละต้นไม้ต้นนี้เหมือนว่าเราเคยเดินผ่านมันมาก่อนพรานชิดและพรานสน ก็เริ่มแปลกใจทั้งที่มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่ต้นไม้รอบๆข้างเหมือนกับทางที่พวกเขาเพิ่งเดินผ่านมาทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะเดินเลี้ยวไปอีกทางเพื่อหวังว่าพอที่จะเปลี่ยนเส้นทางได้บ้างแต่พอเดินมาได้สักพักพวกเขาก็ยังวนกลับมาที่เดิมวนไปวนมาอยู่หลายรอบรานชิดก็ได้สังเกตเห็นเทาวันที่อยู่ไกลๆ ก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือเถาวันหลงนั่นเองเครือเถาหลงหรือเถาวันหลงนั้นเป็นเถาวันชนิดหนึ่งที่ส่วนมากจะพบเจอได้ในป่าลึกเป็นของอาถรรพ์ทางธรรมชาติที่ได้ชื่อเถาวันหลงนั้นเพราะว่าไม้ชนิดนี้ถ้าคนหรือสัตว์หรือไปข้ามหรือเหยียบมันเข้าก็จะหลงป่าหาทางออกไม่ได้ และจะวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้นไม่เว้นแม้แต่พรานป่าที่ต่อให้ชํานาญทางเข้าออกป่าตั้งแต่เด็กถ้าเผลอไปเหยียบมันเข้าเมื่อไหร่ก็คงต้องหลงกันทุกลายในขณะเดียวกันนั้นพรานสนรับรู้ถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติและได้กลิ่นสาบเสือฉุนรุนแรง สักตลวปรากฏร่างของเสือโคร่งตัวใหญ่ที่กำลังเดินย่างสามขุมเข้ามา แล้วเสือโคร่งตัวนั้นก็ได้กระโจนหนีหายเข้าไปในป่าทําเอาพรานสนถึงกับหมดแรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางป่าลึกเป็นสถานที่อันเงียบสงบไร้ซึ่งสิ่งรบกวนเป็นสถานที่อันเป็นสัปปายะเหมาะสมแก่การเจริญสัมมณธรรมใต้ต้นไม้ใหญ่ปรากฏร่างพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่กำลังนั่งเจริญสมาธิอยู่ในขณะเดียวกันนั้นพรานชิตและพรานสนก็ได้บังเอิญเดินทางผ่านมาพอดีทั้งสองจึงได้เข้าไปกราบและพูดคุยแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวที่พวกเขาทั้งสองได้มาติดอยู่ในป่าแห่งนี้และพบเจอกับเหตุการณ์อะไรมาบ้างพระท่านก็ได้กล่าวว่าที่ทั้งสองได้มาติดอยู่ในป่าแห่งนี้นั้น มันเป็นชะตากรรมของพวกเขาทั้งสองที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แล้วเสือที่พวกเขาทั้งสองได้เจอมานั้นมันเป็นแค่เสือโคร่งธรรมดาแต่ในป่าแห่งนี้มันยังมีเสืออีกตัวซึ่งมันเป็นเสือที่กินคนและมันได้กินชาวบ้านที่มาหาของป่าหรือกินคนที่ย่างกลายเข้ามาในป่าแห่งนี้แล้ววิญญาณของผู้คนมากมายที่ถูกมันกินไป ก็จะสิงอยู่ในเสือตัวนั้นจึงทำให้มันมีตะบะที่แก่กล้าแล้วท่านก็ยังได้กล่าวอีกว่าคืนนี้ให้ทั้งสองพักอยู่กับท่านที่นี่ก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางกันต่อจากนั้นพรานชิดและพรานสนก็ได้กราบลาและเตรียมตัวไปตัดไม้เพื่อมาทำห้างและก่อกองไฟ เมื่อถึงเวลาพลบค่าพระอาทิตย์เริ่มรับขอบฟ้ามีเพียงแสงจากกองไฟเท่านั้นที่ยังคงส่องสว่างป่าที่สวยงามในตอนกลางวันนั้นพอมีแสงจันทร์เข้ามาปกคลุมบัดนี้กลับกลายเป็นป่าที่น่าสะพรึงกลัวลายร้อมไปด้วยอันตรายต่างๆรอบๆด้าน ในช่วงเวลาประมาณตีสองป่าที่มีเสียงจิ้งหรีดและเสียงมแมลรงร้องก็ได้เงียบลงอย่างผิดปกติเหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยว่าอันตรายกำลังจะคลืบคลานเข้ามาเร็วกว่าที่ใครจะตั้งตัวเสียงปีเท้าและเสียงคำรามของเสือก็ดังขึ้นบริเวณรอบๆกดของพระทุดงรูปนั้นพรานชิดและพรานสนเมื่อได้ยินเสียงของเสือคำราม ก็รีบยกปืนขึ้นประทับบ่าพรานชิตและพรานสนยังไม่ทันที่จะเหนี่ยวไกการจู่โจงก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อเสือลายพลาดกรขนาดใหญ่ตัวนั้นได้กระโจนเข้ามายังกฎของพระธโดงแต่เมื่อมันเข้ามาใกล้กงไฟที่พระท่านได้ก่อไว้ก็เกิดแสงไฟลุกสว่างร้อนวาบขึ้นมาทันทีสิ่งที่คาดการได้เพียงอย่างเดียวในตอนนี้คือในขณะนั้น ระท่านกําลังเจริญเตโชกสินหรือทําสมาธิให้เกิดเฟลไฟขึ้นอย่างเต็มที่ซึ่งด้วยอํานาจของวิชากสินไฟเมื่อมีสมาธิที่แกล,กล้าอะไรก็ฝ่าแสงตะบะบารมีกสินไฟเข้ามาไม่ได้ส่งผลให้เจ้าสมิงลายพาดกรตัวใหญ่ถึงกับต้องชะงักขึ้นทันทีสัตว์มัจจุราชตัวนั้นมันพยายามเดินไปรอบๆกดของพระธุดง แต่มันยังคงเข้ามาไม่ได้เพราะอำนาจของกระสินไฟแต่ถ้าไฟหมดดับเมื่อไหร่นั่นหมายถึงการจู่โจมอีกครั้งของเสือสมิงตัวนั้นพระท่านก็ทราบปัจจัยข้อนี้เป็นอย่างดีจึงได้ถือโอกาสในช่วงที่ไฟยังติดอยู่หยิบเอาอของวิเศษของพระสงฆ์ขึ้นมาอาราธนานั่นก็คือผ้ารัดอกของท่านนั่นเองโดยนำมาลงอัคระอย่างรวดเร็วและจากนั้น จึงนำได้มาผูกให้เป็นห้าปลาะจนสำเร็จเป็นรูปคนแล้วจึงเสกเข็มเย็บกีวรด้วยคาถาเพื่อให้กลายเป็นอาวุธเมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วพระท่านจึงรวบรวมกําลังสมาธิทั้งหมดเพื่อบริกรรมคาถาตำรับวิชาผูกหุ่นพยนต์จนกระทั่งบังเกิดนิมิตในกรรมาฐานสำเร็จเป็นหุ่นนักรบชายชะกันถือดาบแหลมยาวจากนั้น ท่านจึงโยนหุ่นพยนต์ตัวนั้นออกไปนอกกรดแล้วบริกรรมคาถาสั่งว่าให้ช่วยขับไล่เสือสมิงออกไปให้ไกลจากเขตนี้ทันทีที่หุ่นพยนต์ตกถึงพื้นเสียงตึกตึงคล้ายกับการสู้รบก็เริ่มดังขึ้น และเจ้าสมิงร้ายตัวนั้นก็ถูกคุณพยนตร์ปราบลงอย่างง่ายได้การผจญภัยของพวกเขาจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในตอนต่อไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม